รับแสงวันใหม่ ที่ หินสามวาฬ ภูสิงห์ บึงกาฬ ที่ทำการของอุทยานเปิดให้ขึ้นชมได้ตั้งแต่เวลาตี 5จอดรถไว้บริเวณฐานปฏิบัติการแล้วนั่งรถสองแถวต่อขึ้นไปอีกสักนิดหน่อย รถสองแถวเปิดประทุน นั่งได้คันละ10 คน นั่งชมวิวทิวไผ่ โขดหินขึ้นไปอีกสักพักคดไปงอมา ปีนเนินหินขึ้นขึ้นลงลงสักพักหนึ่งก็ถึงแล้ว จุดเริ่มต้นชมหินสามวาฬ เดินผ่านซุ้มประตูและแนวทิวไผ่เข้าไปสัก 200-300 เมตร บรรยากาศสดชื่นร่มรื่น เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวยามเช้าๆ กิจกรรมรับแสงแรกยามรุ่งอรุณ จากทางเดินเข้ามาก็คือเรายืนอยู่บนหลังวาฬตัวแรกคือวาฬตัวพ่อ เราจะไต่อยู่บนหลังวาฬไปสู่ปลายเส้นทางเบื้องหน้า จุดนั้นก็คือจุด ชมวิวจุดรับแสงจุดถ่ายภาพรับพระอาทิตย์ยามเช้า เรายืนอยู่บนหลังวาฬตัวพ่อส่วนวาฬตัวแม่อยู่ขวามือ ทุกคนก็ตื่นเต้นสนุกสนานแย่งกันถ่ายภาพ รับแสงแดดรับลมหนาว สดชื่นแจ่มใสดียิ่งนักยามเช้าๆ ก็ต่างคนต่างหามุมให้เหมาะๆกันแล้วกัน หินสามวาฬอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ป่าดงดิบกลาป่าภูสิงห์ บ้านโนนไทรทอง ในเขตอำเภอเมืองบึงกาฬ ที่นี่เป็นกลุ่มภูเขาหินทรายซึ่งเกิดจากการเคลื่อนตัวของเปลือกโลก มาตั้งแต่อายุมากกว่า 75 ล้านปีว่าฉะนั้น เปลือกโลกมีการยุบตัวลงไปมีลักษณะรูปร่างคล้ายปลาวาฬก็สร้างจินตนาการว่าหินสามวาฬ มีเด่นๆใหญ่ๆอยู่3ก้อน ก้อนแรกซ้ายมือสีดำนี้ก็คือ เปรียบเป็นวาฬตัวพ่อว่าฉะนั้น ส่วนขวามือออกไปสีเหลืองๆหรือสีทองนั้นก็เป็นวาฬตัวแม่ อยู่เคียงคู่กัน ส่วนวาฬตัวลูกนั้นจะอยู่ขวาออกไปอีกค่อนข้างจะเล็กๆลึกลงไปนะฮะ อันนี้ก็คือหินสามวาฬแล้วแต่จะจินตนาการ ที่นี่ก็ถือว่าเป็นอันซีนอีกแห่งหนึ่งของบึงกาฬใครๆก็ใฝ่ฝันจะมา รับแสงเช้าๆที่สามวาฬ ฉะนั้นตี 5ต่างคนต่างก็แย่งกันขึ้นมาตรงนี้เต็มไปหมดแล้ว จากหลังวาฬตัวพ่อก็จะมีทางลัดป่าไผ่ ออกไปทางขวามือไปสู่หลังวาฬตัวแม่ ฉะนั้นตอนนี้เราอยู่บนหลังวาฬตัวแม่แล้ว การถ่ายรูปจึงจะเห็นได้ว่าเราสามารถมองเห็นวาฬตัวพ่ออยู่เบื้องหน้าเรายืนอยู่บนหลังวาฬตัวแม่ ก็ได้บรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่ง บางทีจินตนาการก็นึกถึงเรือดำน้ำมันเหมือนกับเรือดำน้ำที่โผล่ขึ้นมาจากผิวน้ำ ทหารเรือยืนอยู่บนหลังเรือดำน้ำเป็นเช่นนั้นก็เป็นอีกจินตนาการหนึ่ง แต่อย่างไรก็ตามที่นี่เขาก็เรียกว่าหินสามวาฬกันแล้วกัน หรือปลาวาฬสามตัว เกิดจากหินที่มีลักษณะ คล้ายๆปลาวาฬแหวกว่ายอยู่ในมหาสมุทรในทะเลว่าเช่นนั้น สังเกตดูแล้วนักท่องเที่ยวก็มีความสุขสนุกสนานเหลือเกินที่ได้มาชมความงามความแปลกของธรรมชาติ และได้สัมผัสกับบรรยากาศยามเช้าอากาศเย็นๆแสงแดดอ่อนๆสุดที่จะมีความสุขยิ่งนัก ดังกล่าวมาแล้วบางครั้งดูๆไปก็เหมือนกับเราอยู่บนหลังเรือดำน้ำในระหว่างที่โผล่ขึ้นมาจากผิวน้ำ ในส่วนที่เป็นหินวาฬตัวลูกนั้นจะอยู่ขวาสุด ค่อนข้างจะเล็กกว่า และก็บริเวณนี้ยังไม่ได้เปิดเส้นทางให้เข้าไปสู่จุดนี้ได้นักท่องเที่ยวจึงไม่สามารถจะเข้าไปในบริเวณวาฬตัวลูกนี้ได้ นอกจากดูชมเท่านั้นเอง บริเวณหน้าผาหลังวาฬเขาก็จะขีดเส้นเป็นเขตเอาไว้ว่าห้ามถ่ายรูปหรือห้ามเดินข้ามเขตนั้นเข้าไปเพราะเป็นจุดอันตรายอาจจะลมพัดแรงอาจจะเวียนหัวหรือตกพลาดลงไปในนั้นก็ได้ นี่ก็คือเปลือกโลกที่ยุบตัวลงเมื่อประมาณสัก100 กว่าล้านปีมาแล้ว พื้นที่นี้ก็เป็นหินทราย การยุบตัวลงก็กลายเป็นรูปทรงแปลกๆต่างๆกันนะฮะอย่างที่เห็นอยู่ขณะนี้ก็ถือว่าเป็นรูปทรงคล้ายๆกับปลาวาฬจึงเรียกว่าหินสามวาฬ เป็นหินทราย การมาชมที่นี้ เหมาะสมที่สุดก็คงจะเป็นเวลาเช้ารุ่งอรุณเพราะแสงแดดสวยงามมาก นอกจากหินสามวาฬซึ่งเป็นไฮไลท์หรือจุดเด่นของที่นี่แล้วก็ยังมีที่ท่องเที่ยวอีกที่อื่นๆอีกเช่น จุดชมวิวบริเวณใกล้เคียงกันออกไปนั้นก็เป็นสถานที่อีกที่หนึ่ง ซึ่งเรียกว่าวิวถ้ำฤาษีก็เป็นที่นิยมไปเที่ยวไปถ่ายภาพกันเช่นเดียวกันอย่างที่เห็นอยู่ขณะนี้ ชื่อว่าวิวถ้ำฤาษีแต่ไม่ยักก็เห็นถ้ำฤาษีนอกจากเป็นลานหินเรียบๆหน้าผาชมวิวเท่านั้นเอง นอกจากนั้นก็มีจุดท่องเที่ยวเส้นทางเดินป่าอีกหลายสถานที่เช่นเดียวกันซึ่งคณะเราไม่ได้ไปบริเวณเหล่านั้นเนื่องจากจุดหมายเราคือที่นี่ <laughs> อะไรจะเป็นความสุขก็ทำไปกันแล้วกันเนาะ เมื่อได้ชมได้ถ่ายภาพเป็นที่อิ่มอกอิ่มใจแล้วก็คงจะต้องใช้คำว่าขาลง ในช่วงขาลงนี้เราก็มาแวะชมสถานที่ อีกเล็กๆน้อยๆตามเส้นทางลงมาเช่นจุดแรกก็คือเขาเรียกว่าหินหัวช้างเป็นลักษณะหินที่เหมือนกับช้างตัวโตๆก็ลงมาถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกันอยู่ท่ามกลางป่าไผ่ นอกจากนั้นก็จะมีอีกอันหนึ่งเป็นอันซีนของที่นี่ก็คือเขาเรียกว่า ช่องหิน ประตูสวรรค์นะเหมือนกับประตูสวรรค์ของจีน สามารถถ่ายภาพเป็นอันซีนได้นะ เบื้องหลังนั้นก็จะเป็นหน้าผา นี่ก็คือบรรยากาศประตูสวรรค์ซึ่งเป็นที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งในบริเวณทางขึ้นลงที่จะไปชมหินสามวาฬ ซึ่งเป็นเส้นทางที่มีจุดท่องเที่ยวอีกหลายที่ไม่ว่าไปไหว้พระน้ำตกและอื่นๆ แต่จุดเด่นส่วนใหญ่ก็จะมาแวะตามจุดที่เรามาดูมาชมกันนี้ นี่ก็คือบรรยากาศโดยทั่วไปของหินสามวาฬซึ่งเป็นหินทรายที่เกิดจากการยุบตัวของเปลือกโลก เมื่อประมาณสักร่วมล้านปีมาแล้ว มีรูปทรงเป็นรูปต่างๆตามจินตนาการของผู้พบเห็น ที่นี่เนื่องจากคล้ายปลาวาฬก็เลยเรียกว่าหินสามวาฬอยู่ที่ภูสิงห์จังหวัดบึงกาฬ ก่อนกูดบายหินสามวาฬก็มาแวะรับประทาน ข้าวขาหมูอันอร่อยอร่อยซะก่อนที่ภูสิงห์บึงกาฬ ขอได้รับความขอบคุณจากเจสไตล์ไอเจริญสวัสดีครับ